อ่าดูนี่นะลูกนะ เรื่องนี้ กราบเฮเรือ แต่ทีนี้มันจะเป็นกาบ ยอยักษ์กลันใช่ไหมที่พ่อศักดิ์บอกอ่า อ่ากราบเฮเรือหรือกาบเฮเรือเรา จะร้องในพระราชพิธีต่างๆ แต่จะให้ร้องประจำไม่ได้ แต่ถ้าอยากจะให้จำได้ต้องทำยังไงจำได้ไหม เพลงชาติไทยเราร้องกันทุกวันเราจำกันได้ดีนะ จำไว้นะลูกนะต่อไปกราบเฮเรือนะอ้าวขึ้นมาอัตโนมัติเหมือนพ่อศักดิ์ปั๊บ อ้าวฟังซะ อ่า
ฟังเสด็จ
อ่า
ประเว
เมื่อเราเห็นพญากุญชรพญากุญชรคืออะไรลูก พญากุญชรคือคืออะไรครับพญาคชสารพญากุญชรพญากุญชรได้ชื่อว่า เมื่อพญาคชสารได้อายุได้ เก้าสิบปี ช้างของเราแรดของเราจำได้ไหมยังไม่มีใครสอนนะเดี๋ยวพ่อศักดิ์จะให้โน้ตไว้อีกทีหนึ่งเอาอายุของสัตว์ขึ้นมาอายุของสัตว์ขึ้นมานั่นแหละอ่าให้อาจารย์โน้ตไว้แล้วอาจารย์จะไปค้นคำตอบให้นะ พญากุญชร เมื่ออ่าช้าง พ่อศักดิ์เคยเถียง ช้างอ่าเขาเรียกว่าช้าง สองเชือก กี่โขงกี่อะไรนั่นแหละอ่าจำนวนตัวแล้วทีนี้ดูดี พญากุญชรมีอายุตั้งแต่ เก้าสิบปีขึ้นไปจึงได้ชื่อว่าพญากุญชรนะจำไว้แล้วลูกนะ
ศดาว
อ่า จำได้ไหมแปลได้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวสักไปมวนบุรีก่อนอ่า
คลาย ทรงรัตน พิมานชัย
ฟังก่อนก็ได้อ่า
กิ่ง แก้ว พรังพร้อมผู้ พลไกร แห่น เรือกระบวนต้นแพรว เฮ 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 เพลิดพริ้ง พายทอง เฮ เฮ ย พระ เสด็จ
อาจารย์ไม่พอ บ่แม่นว่าสิตัดเสียงไว้
แดน โดยแดน ชน ทรง
มันล่าง มันล่างกับใครบ้าง
เรือ
ไม่ได้อ่านสอบออกมาบ่ได้
ตน
บ่รู้คือกัน บ่แล้ว มันแล้วแต่เจ้า เพิ่นให้ได้ให้ได้ ให้ได้ เดี๋ยวว่าจากจะแชร์ไปอีกทีนึงนะลูกนะอ่าหยุดแป๊บนึง ตัวนี้มัน เราจะไปว่าใครไม่ได้นะอาจารย์นะเพิ่นให้นะ แต่ทีนี้ด้วยความสามารถของตัวเองลูกจำไว้นะ ถ้าเราอ่าน อ่านอะไรก็ช่าง อาจารย์คุมสอบเพิ่นไม่ว่าเมื่อเวลาเพิ่นไปตรวจอีกทีหนึ่งเพราะศักดิ์เคยเจอมาแล้ว จำไว้ดีๆนะลูกนะ คุณแม่น้อย แม่น้อยขาโขง ทางจังหวัดลาวหรือประเทศลาว ไปเจอกับพ่อศักดิ์อยู่ที่อุดรธานี ถามว่าสอบยังไงสอบยังไงเสร็จปุ๊บพ่อศักดิ์ก็เลยบอกว่าสอบเสร็จปั๊บ ให้เราเอาเรานี่ไปใส่ไว้ดีๆ อาจารย์ไม่ได้ว่านั่นแหละแต่ แต่ดูดีๆบางทีเพื่อนต้องมาทบทวนเราอีกครั้งหนึ่งจำไว้ลูกจำไว้นะหรือเราต้องมาทบทวน หรือเราอาจจะถูกกากบาทไว้หรือกาหัวไว้ ว่าบุคคลคนนี้มาแบบนี้ จำไว้นะ นะอาจารย์ไม่ได้ว่านะแต่บางทีแต่บางทีนะ <coughs> นี่พ่อศักดิ์บอกแล้วว่า ถ้าใคร เก็บกระดาษเรื่องของเพลงไว้อยู่ที่บ้านเยอะแสดงว่าแล้วหัดร้องหัดพูดหัดรำหรือหัดอะไรก็ช่างแสดงว่าพวกเองเริ่มจะ เข้าไปเขาเรียกว่ารักรักใน วิธีการเรียนแบบนี้เรียนแบบนี้ก็คืออะไรเรียนร้องเรียนเพลงหรือว่าเรียนรำอะไรต่างๆนานาเพื่อนก็จะได้ดูเราเพราะศักดิ์เริ่มเก็บข้อมูลแล้วนะทุกคนนะโอเคนะอ่ะฟังไปเรื่อยๆลูกอ่ะ
เชิด งามเชิด ชาย เอย กิ่ง แก้ว พระ พัน พาย อ่อน หยับ จับ งาม เอ่ยนาวา แน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้ว ทิวธงสลอน สางคอลันครานคลื่น ฟอง
อ้าวรำไยทั้งวันวันชินเนนหา ไล่ดูหน่อยนะ พอดีมีคนเอาชีวิตของสามีเธอไปเล่นเดิมพันของอ่ะเกมขับรถนะแต่ก่อนนะอ่าไล่ดูหน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก